เคยเป็นไหม นอนกระสับกระส่าย กลิ้งพลิกตัวไปมา นอนแล้วรู้สึกไม่สบาย ร้อนหลัง นอนแล้วเกิดอาการคัน หรืออาการสะดุ้งตื่นกลางคืน เนื่องจากการขยับตัวของผู้ร่วมเตียง ซึ่งเหล่านี้เรียกว่าคุณภาพการนอนที่ไม่ดี ที่นำไปสู่ปัญหาการใช้ชีวิตในช่วงเวลากลางวัน ไม่ว่าจะอาการหลงหลงลืมลืมๆไม่มีสมาธิ สติเลื่อนลอย ทำงานผิดพลาด โดนนายด่า ต่อว่า ซ้ำร้าย ยังถูกไล่ออกจากงาน ทั้งหมดนี้เกิดจากสาเหตุที่นอนไม่มีคุณภาพ NocNoc Shock Sale ขอเสนอ ที่นอน Pocket Spring Dunlopillo รุ่น Swansea ขนาด หก ฟุต ที่นอนหนา นุ่ม ความหนาถึง แปดจุดห้า นิ้ว พร้อมระบบรองรับน้ำหนัก Pocket Spring Freedom Coil หกพัน Series ระบบถุงสปริงแบบแยกชิ้นอิสระคุณภาพดี เสริมขอบ Soft Edge System ขอบโฟมที่ผ่านกระบวนการขึ้นรูปและเพิ่มความหนาแน่นสูง เน้นการป้องกันล้มตัวและป้องกันการทะลุของสปริง ที่ช่วยยืดอายุการใช้งานยาวนาน ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศอังกฤษ ช่วยลดความรู้สึกจากการขยับตัวของผู้ที่ร่วมนอน สร้างประสบการณ์ความผ่อนคลายในการนอน ช่วยให้คุณและคนที่คุณรักหลับสนิทได้ตลอดทั้งคืน
ก็เวลาที่ดิฉันนะคะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนสามีดิฉันก็ไม่รู้เป็นอะไรนี่ก็ชอบกระโดดมุดใต้เตียงดิฉันนี่ก็งงมากเลยเลยค่ะสงสัยจะนอนละเมอ
ที่นอนเก่าของผมเนี่ยภรรยาขยับตัวทีหนึ่งเนี่ยที่นอนสั่นสะเทือนเนี่ยกับแผ่นดินไหวเนี่ยผมเนี่ยตกใจกระโดดมุดใต้เตียงเลยละครับ
แต่หลังจากที่เปลี่ยนมาใช้ที่นอน Pocket Spring Dunlopillo Swansea นะคะสามีของดิฉันก็ไม่ลุกขึ้นมากระโดดโลดเต้นอีกเลยล่ะค่ะนอนหลับสบายทั้งคืนเลยล่ะค่ะ
นอกจากระบบกระจายน้ำหนัก Pocket Spring Freedom Coil หกพัน Series ความพิเศษของที่นอน Dunlopillo Swansea ที่เสริมความสามารถในการกระจายน้ำหนักอีกอย่างก็คือแผ่น Medium Foam Multiple Layer ใยสังเคราะห์คุณภาพสูง ให้ทุกสัมผัสนุ่มนวลคลายแรงกดอย่างเป็นธรรมชาติทำให้ที่นอนมีความนุ่มและไม่รู้สึกเจ็บแขนแม้ยามที่นอนตะแคง
ที่นอนเก่าของผมเนี่ยค่อนข้างอารมณ์ความร้อนนะครับ เวลานอนเนี่ยรู้สึกร้อนหลังสุดๆเลยทำให้ผมต้องนอนตะแคงพอนอนตะแคงเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ ที่จะนอนทับแขนตัวเอง ตื่นมานี่ปวดหัวไหล่สุดๆเลย แต่พอตั้งแต่ได้ Dunlopillo Swansea ตัวนี้มาเนี่ยอาการปวดแขนก็ไม่กลับมาอีกเลยแหละครับ ที่นอน Dunlopillo Swansea เนี่ยเป็นอะไรที่มหัศจรรย์จริง ๆ เลย
ด้วยระบบปรับสมดุลน้ำหนัก Body Care Topper โฟมเนื้อพิเศษนำเข้าจากประเทศอังกฤษที่นำมาพร้อมกับเทคโนโลยี Aerotech ช่วยระบายความร้อนด้วยหลักการเคลื่อนที่ของอากาศ สร้างความรู้สึกผ่อนคลายไม่ร้อนหลัง นอกจากนี้ที่นอน Dunlopillo Swansea ยังเคลือบสาร Allergy and Dust Mite Protection Coating ปกป้องคุณจากสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้และป้องกันไรฝุ่น ทั้งหมดนี้เพื่อการนอนที่สบาย เพื่อความผ่อนคลายขั้นสุด เพื่อคุณภาพการนอนที่ดี เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และการทำงานที่ดีขึ้นในทุกๆวัน NocNoc Shock Sale ขอเสนอ ที่นอน Pocket Spring Dunlopillo Swansea ขนาด หก ฟุต ราคาปกติ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท เราไม่ขาย เราขายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน พิเศษสุดสำหรับ สามสิบ ท่านแรก ลดเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพียงกรอกโค้ด บี ดี เจ พี ที ยี่สิบ เหลือ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทเท่านั้น เข้ามาสั่งซื้อตามลิงก์ในแคปชั่น แล้วมาแต่งบ้านในสุดอย่างฝันที่ NocNoc dot com